สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะ ทุกวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ในเรื่องของข่าวก็ออกนะพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับในโลกโซเชียลก็มีการเตือนภัยให้เห็นกันเยอะ เดี๋ยวนี้เขาไม่จ่ายกันแล้วนะฮะเผลอๆเนี่ยรวมตัวกันไปกู้ด้วยซ้ำผมเห็นหลายๆกลุ่มเลยนะรวมตัวกันไปกู้เลยแล้วก็บิดมัน เนี่ยเอาจริงนะครับพวกเราอ่ะที่เจอกันอยู่เนี่ยในช่วงแรกๆอ่ะที่เครียดกันจิตตกกันกลัวการประจานนู่นนี่นั่นอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเพิกเฉยกันหมดแล้วประจานก็ประจานไปเนี่ยบางคนก็ล็อกโปรไฟล์ใน Facebook บางคนก็บล็อกไลน์มันนะฮะไม่ให้การติดตามไม่ให้ติดต่อ มันก็หายของมันไปเองนะครับในเรื่องของการประจานนะที่หลายๆคนเนี่ยเครียดนะจิตตกมากเลยการประจานเนี่ย บางแอปมันก็ประจานใช่ไหมบางแอปมันก็ไม่ประจาน ถ้าเป็นผมมาเฉยๆ ประจานนี่ผมเตรียมบล็อกหมดอะ เพื่อนทักมาเฮ้ยไอตัวนี้ เนี่ยมันแท็กมาเนี่ยมันประจานมาอย่างเงี้ยเฮ้ยว่าไง ไปกู้อะไรมาหรือเปล่าคุณไม่ต้องสนใจหรอก บอกเพื่อนเลยเฮ้ยบล็อกไอพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพขนาด Facebook ยังปลอมมาเลยปลอมเป็นเฟซอวตารใครเขาจะไปสนใจ เดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจกันแล้วนะฮะพวกแอปเถื่อนอะไรพวกนี้เขาบล็อกเขาบิดหมดนะฮะเงินเยอะฟอกเงิน นายทุนจีนมิจฉาชีพ คนไทยก็ทำกันเห็นไหม สมัครใน Facebook เข้าไปทำงาน อยู่กับบ้านนั่นแหละไม่ใช่ว่าเข้าไปทำงานบางคนก็อยู่ในบริษัทในกรุงเทพ นะ สินเชื่อฉับไวมงคล KK Easy เงินกู้ นะ ที่เห็นรวมๆกันอยู่เนี่ยในเครือเดียวกันเนี่ย ผมเห็นใน TikTok ยังไงนี่เลย ยังไลฟ์สดรับสมัครงานอยู่เลย ให้ add ไลน์ไปสมัครงาน มีประกันสังคมด้วย ตั้งชื่อเป็นบริษัทเหมือนเป็นบริษัทถูกกฎหมายนะฮะ รับคนเข้าทำงานทำงานอยู่ที่บ้านโทรทวงเร่งรัดหนี้สิน พอสมัครทำเข้าไปแล้วอ๋อ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแอปเถื่อน แต่ไม่ยอมลาออกกัน ก็ทำกันไปก่อนเพื่อเงินใช่ไหมล่ะทำงานอยู่กับบ้านมันฟรีสไตล์อยู่แล้วนี่ แล้วพวกเราจะไปกลัวทำไมในการลงพื้นที่ผมถามจริง ไปกลัวเพื่อ แอปเถื่อนไปลงพื้นที่อ่ะ แล้วมันมีกี่คน มันจะเท่ากับประชากรคนไทยได้เหรอ ฮะประชาชนที่โดนเนี่ยเป็นแสนๆและพวกนี้กี่ร้อยคน ถ้าไปลงพื้นที่ ถามหน่อยมันคุ้มไหมอ่ะ คุณติดหนี้ประมาณ 10,000 นะสมมติ 10,000 เนี่ยถือว่าสูงนะ ติดหนี้พวกแอปเถื่อน 10,000 เนี่ย ลงพื้นที่คุณอยู่จังหวัดไหนอ่ะ แล้วมันต้องใช้ค่าเดินทางเท่าไหร่ ไปตามจังหวัดนั้นอ่ะต้องใช้กี่คน แล้วถามว่าไปเนี่ยไม่เสี่ยงโดนตำรวจจับเหรอ ไม่เสี่ยงโดนอะไรเหรอ ถูกไหมล่ะถ้าเป็นผมเป็นพวกแอปเถื่อนนะเฮ้ยไม่ไปอ่ะก็แค่ข่มขู่ว่าจะลงพื้นที่เฉยๆคุณก็กลัวแล้ว จริงๆ ผมทำงานอยู่กับบ้าน เร่งรัดหนี้สินคุณดีกว่าข่มขู่คุณดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอ ใครจะเอาชีวิตไปเสี่ยงโดนตำรวจจับถูกไหมล่ะ คุณก็ต้องดูจุดนี้ด้วยนะ เข้าใจคุณโดนแรกๆอ่ะคุณกลัวคุณจิตตกหมดแหละเวลามันขู่อะไรคุณก็กลัวหมดแหละ รีบหาเงินหาทองไปจ่าย ถูกไหม พอไม่มีจ่ายไม่พอเฮ้ยขยายเวลาได้ไหมอ่ะนั่นแหละยิ่งไม่มีประโยชน์ใหญ่เลยเสียเงินฟรี นะเงินต้นเท่าเดิมดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ใครที่ยังไม่ลบแอปพอเข้าไปดูในแอปเฮ้ยเราบิดไปแล้วนี่หว่าบิดเป็นอาทิตย์แล้วพอเข้าไปดูในแอปโอ้ยดอกสูงมากเลยอ่ะขึ้นแบบเป็นพันๆเลยอ่ะไปดูมันทำไมอ่ะ ไม่ถอนการติดตั้งออกอ่ะ ไปดูมันเพื่อ ไปตกใจอะไรกับดอกเบี้ยก็คุณไม่ได้จ่ายสักบาทแล้วคุณตกใจทำไมถ้าคุณตกใจแสดงว่าคุณต้องจ่ายต้องหามาจ่ายว่างั้น เห็นไหม ลบแอปมันไม่ต้องสนใจใครจะแจ้งความก็ได้ไม่แจ้งก็ได้ตามสบายชิวๆนะบัตรประชาชนถ่ายให้มันทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะพี่ทำไงอ่ะไปทำใหม่ ไม่ต้องซีเรียสไปทำใหม่เลยบางคนเนี่ย จะเข้าไปจ่ายในแอป หาแอปไม่เจออ่ะพี่หาแอปมันไม่เจอแล้วอ่ะ คุณหาเจอหรือไม่เจอเนี่ย ปล่อยมันไป แล้วไม่ต้องจ่าย แอปมันไม่อยู่แต่มันก็โทรทวงหาคุณได้ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเราไม่ต้องเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นอย่าดราม่านะอย่าโลกสวย นะไม่ต้องเป็นคนดีโอ้โหต้องจ่ายในแอปนะต้องเป๊ะนะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบไม่ดีเลยอุตส่าห์ไปกู้เขากู้เขามาแล้วต้องจ่ายใช่ โน่นไปจ่ายพวกนอกระบบนู่น10%ที่คุณกู้มานั่น ให้มันอยู่ในระบบของเราดิไอ้นี่มันเป็นพวกแอปเถื่อนเข้าใจป่ะ จ่ายยังไงก็ไม่จบ หยุดจ่ายเถอะ มันเปลี่ยนไปแล้วโลกโหโลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนไปแล้วพี่นะเขาบิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง บางคนตั้งใจไปกู้ด้วยซ้ำ นะตั้งใจไปกู้แล้วบิดด้วยซ้ำเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับผมเข้าใจนะว่าหน้าที่การงานของคุณน่ะ อาจจะรับข้าราชการ กดดัน มีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเบอร์มือถือนี่เต็มเลย ก็คุยกับเขาหน่อยคุยกับเขาแล้วกันนะครับอธิบายให้เขาฟังไอ้พวกนี้มันเป็นแอปเงินกู้เถื่อนมันเป็นมิจฉาชีพ มันแฮกเบอร์มือถือผมแฮกของหนูนู่นนี่นั่นแล้วโทรไปหาคนอื่น หาว่าหนูเนี่ยเอาชื่อคนอื่นไปค้ำประกันจริงๆมันไม่ใช่ก็บอกเขาไป เขาไม่ฟังปล่อยเขาก่อนนะไม่ต้องซีเรียสไอ้พวกเนี้ยเดือนนึงอ่ะเงียบหายจริง ใช้เวลานะหลายๆคนถ้ามันเป็นงวดๆนะก็ต้องตามงวดหน่อยนะฮะมีหลายตัวก็ตามหลายตัวหน่อยนะฮะทนเอาหน่อยแป๊บๆเดี๋ยวก็หายเอง3 อาทิตย์นี่ก็เริ่มเงียบแล้วเริ่มโทรมาน้อยลงแล้วแต่ละคนนะเห็นพิมพ์มาบอกเยอะแยะ มันเป็น step ของมัน อดทนให้ได้ในช่วงแรกเชื่อผมเถอะ